ชาว DRK Channel ทุกท่านนะครับ ปีนี้เป็นปี 2563 ส้มก็อายุมีหลายปีนะครับ มีหลายรุ่น มีตั้งแต่อายุ 10 ปีไล่ลงมาครับ 10 ปี 8 ปี แล้วก็ 6 ปีนะครับ ต้นที่เราเห็นข้างหน้านี้นะครับ อายุประมาณ 5 ปีนะครับ ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เพราะว่าอยู่ใต้ร่มของต้นลิ้นจี่เนาะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับว่าส้มปี 63 นี้เป็นอย่างไรบ้างนะครับ ล่าสุดนี้ มีพ่อค้าเหมาแล้วนะครับ เหมาสวนไปแล้วนะครับ นี่เป็นประมาณ 4-5 ปีนะครับปลูกใหม่ เป็นการปลูกแซมนะครับ เราตอนกิ่งเราก็ปลูกแซมไปเรื่อยๆ มีเยอะครับเนาะเยอะมากเห็นเนาะผมเดินลงไปข้างล่างครับผมเดินอ้อมมาข้างล่างแล้ว นี่บริเวณข้างล่างส่วนนะครับ เป็นบริเวณด้านล่าง เดี๋ยวจะขึ้นไปด้านบนเนาะจะได้ภาพถ่ายมุมสูงนะครับ ดกมากเลยนะครับ ส่วนนี้ดกมากแล้วก็ที่สำคัญมันจะเป็นส้มสายน้ำผึ้งแบบอำเภอฝางนะครับ เหมือนต้นฉบับแท้ๆเลยนะครับ เพราะว่าเรามีสูตรการดูแล เป็นสูตรที่ตายตัวนะครับ เราคิดค้นเองนะครับ ทดลองมามากกว่า 20 ปีนะครับ ประสบการณ์ปลูกส้มนะครับ ประมาณ 25 ปีนะครับ นี่ย้ายจากด้านบนฮะแปลงมันอยู่ด้านบน ไม่ใช่แปลงนี้นะครับ แปลงสวนด้านบนฮะนี่เราย้ายลงมาด้านล่าง เพราะว่าข้างบนนั้นอายุ 25 ปีนะครับ ต้นมันแก่แล้วนะครับ เราจึงลงมาด้านล่างนี้นะครับ ย้ายฐานการผลิตมาไว้ด้านล่างนะฮะผิวสวยมากนะครับ ผิวสวยแล้วก็เปลือกบางเนาะเป็นที่ต้องการของตลาดนะครับพ่อค้ามาเหมาเพราะเหตุผลนี้เองนะครับ เพราะว่าเปลือกบางแล้วก็น้ำเยอะ เป็นที่ต้องการของตลาดนะครับ นี่แล้วก็จะอยู่ปลูกไปถึงข้างบนนู้นนะครับ บนนะฮะชันๆนะครับปลูกอยู่ประมาณ800ต้นครับ โดยประมาณนะครับ800ต้น ผิวสวยนะครับ ผิวสวยใช้ได้นะครับนะฮะเดี๋ยวผมจะแกะให้ดูเนาะ นะครับ น้ำเยอะมากครับ ที่สำคัญเนี่ยสีก็สวยนะครับ สีเขาสวยมาก น้ำเยอะ รสชาติ ถามว่ารสชาติเป็นยังไงนะครับ เปรี้ยวหวานนะครับ เปรี้ยวหวาน รสชาติดีมากครับ เปรี้ยวอมหวาน บางลูกก็หวานเลยนะครับ หวานเลย เปรี้ยวจะตามมาทีหลังเนาะ รสชาติดีมาก พ่อค้าจึง เหมาสวนนี้เลยนะครับ เหมาสวนนี้ เพราะว่ารสชาติดี เขาไปดูมาหมดละ ในหมู่บ้านนี้เนาะ ในหมู่บ้านน้ำรินเนาะ หมู่บ้านน้ำริน เขาไปดูมาหมดละ ไม่มี เบิกบางเหมือนสวนนี้ แล้วก็ไม่มีสวนไหนที่รสชาติดีเท่าสวนนี้นะ เขาเลยตัดสินใจเหมาที่นี่นะครับ พ่อค้าที่มาเหมานะครับ ก็ปลูกไว้ประมาณ 3,000 ต้นนะครับ แต่เขามาเอาที่นี่นะครับ มาเอาสวนนี้ 800 ต้น เอาไปส่งเพิ่มนะครับ ขนาดของ ผลส้มนะครับ เป็นที่ต้องการของตลาดนะครับ ประมาณเบอร์4 เบอร์ 4 5 เบอร์ 4 5 นะครับ 4 5 4 5 เยอะ เป็นไซส์ที่ขายง่ายมากๆนะครับ ลูกดกมากครับ ลูกดกมาก เดี๋ยวขึ้นไปข้างบนก่อนเนาะ เดี๋ยวพาขึ้นไปข้างบนนะครับ อันนี้อายุน้อยนะครับ ข้างบนนี่อายุน้อย นี่ประมาณ 8 ปีนะครับ ส้มนี่อายุ 8 ปี ดกมากครับ ดกมากเลยครับ เห็นไหม โอเค เดี๋ยวพาขึ้นไปข้างบนสุดนะครับ จะได้ภาพมุมสูงนะครับ ส้มดกจริงๆ ดูความดกของมันนะฮะ อันนี้ภาพถ่ายจากด้านล่างขึ้นไปเนาะ มุมมองด้านล่างนะครับ ดกจริงๆ เก็บไม่หมดครับ ปีนี้ประสบปัญหาเหมือนเดิมครับ ไม่มีคนงานครับ เราไม่สามารถหาคนงานได้ครับ เราจึง เหมาให้กับพ่อค้าคนกลาง เหมาทั้งสวนนะครับ ให้มาเก็บเองขนไปขายเองนี้ครับ เขาก็หา ลูกจ้างจาก อำเภอฝางนะครับ เขาหาคนงานจากอำเภอฝางมาเลย เอาหามาจากที่ฝางนะครับ เป็นมืออาชีพแล้วก็มาเก็บที่นี่ โดยจ้างเก็บตะกร้าละ เป็นเข่งครับ เข่ง 25 กิโล จ้างเข่งละ 20 บาทนะครับ จ้างเก็บเหมาเก็บ สุก เยอะมากเลยครับ ผิวสวยครับปีนี้ เดี๋ยวผมจะพาขึ้นไปอีกนะครับ มันจะชันๆหน่อยเนาะ ดกมากครับ ดกมาก นี่เป็นแนวทางเดินนะครับ มองไม่เห็นเลยครับ เพราะว่ากิ่งมันชนกันแล้ว เราปลูกระยะ2x4นะครับ 2x4 ยังติดกันนะครับ 2x4 ติดกันเยอะ ครับ ดกมากครับ ครับดกมากครับเนี่ยเรา ใช้วิธีการค้ำกิ่งครับ ไม่งั้นนี่หักหมดแน่ครับ เนี่ยต้นที่คุณผู้ชมเห็นนะฮะต้นนี้ต้นเล็กๆนี้ อายุแค่2 ปี 3 ปีนะเนี่ย 2-3 ปีแล้วก็ปล่อยให้มีลูกแล้วครับ โตไวมากครับส้มที่นี่ โห ดกมากเลยครับ นี่อายุ5 ปีแล้ว นี่มันอายุ5 ปี ที่ปลูกใหม่เราปลูกเรื่อยๆนะครับ อายุจึงต่างกัน นะครับสวยมากครับต้นนี้เหลืองเลยครับ เหลืองเลย เก็บมาดูได้ครับเนี่ย เหลืองทั้งลูกครับเกลี้ยง ครับสวยมาก นะครับ สนใจ ต้นพันธุ์ก็สามารถ สั่งได้นะครับสามารถสั่งจองได้ครับจะทำการตอนกิ่งให้นะครับ รับรองครับ 2-3 ปีนะได้เก็บผลผลิตแน่นอน นะอย่างต้นนี้ฮะที่ปลูกใหม่ปลูกแซมล่าสุดนี่ฮะ อายุปีกว่าๆครับเนี่ยดูสังเกตนะฮะ ปีกว่าๆนะครับสูงเกือบ1.80 เมตรถึง2 เมตรแล้วครับถ้า เอายอดมันด้วยเนาะถ้าเราวัดไปถึงยอด จากลำต้นถึงยอดนะฮะ นี่ครับนี่เป็นภาพถ่ายมุมสูงนะครับ นี่ผมอยู่ด้านบนเนาะ ส่วนมันชันๆหน่อยนะฮะ นะ อันนี้หยุดให้น้ำหยุดให้ ปุ๋ยให้ยาแล้วนะครับตอนนี้ก็คือพร้อมที่จะเก็บผลผลิตแล้วครับ ดกมากเลยนะครับมุมสูง นี่ครับสำหรับ สวนด้านล่างนะครับ ฝั่งทางทิศตะวันออกนะครับ จะให้ดูภาพด้านล่างครับถ่ายขึ้นไปนะครับ เราจะเห็นความดกของมัน นะครับ ถ้ามองจากด้านล่างขึ้นไปนะครับ ดกมากเลยนะครับ ดกมากๆครับมีหลายรุ่นนะครับตั้งแต่เขียวไปถึงสุก นะ เห็นไหมครับ อันนี้คือภาพถ่ายจากด้านล่างนะครับมุมด้านล่างขึ้นมานะครับ นะครับ มีติดผลตั้งแต่นะครับระดับ50 เซนนะครับสูงจากพื้น50 เซนนะ สูงจากพื้น50 เซน จนไปถึง ยอดสุดเลยนะครับ ถึงติดตรงถึงปลายเลยนะครับ เยอะมากเลยครับ โอ้ ต้นใหญ่แล้วครับต้นใหญ่ ขนาดลำต้นนี่ เท่าขาแล้วนะครับ ขนาดลำต้นเท่าขานะครับ ไปดู ตะเวนดูนะครับนี่เป็นฝั่งทิศตะวันตกนะครับ ทิศตะวันตก เปลือกบาง รสชาติหวานนะครับหวานจะให้ดูนะครับนี่ครับส้ม อายุ3 ปีนะครับ ประมาณนี้ฮะ3 ปีติดลูกขนาดนี้ครับเอาไหมครับแบบนี้เอาไหม ลองดูเอาเองนะครับ อันนี้ไม่ได้โม้นะครับอันนี้คือเราปลูกแซมเรื่อยๆนะครับ เนาะ ต้นนี้ก็ปลูกใหม่นะครับเราปลูกแซมเรื่อยๆครับปลูกแซมเรื่อยๆตรงไหนว่างเราก็ปลูกไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้ปลูกใหม่เนาะ ปลูกใหม่ เพิ่งปลูกนะครับแล้วก็ ไม่ได้รดน้ำเนาะใบเริ่มเหลืองแล้ว เป็นฝั่งทิศตะวันตก เรามาดูกันนะครับ นี่ครับ ผิวสวยมากเลยครับผิวสวยมากเหลืองเปลือกบางด้วยครับ โอเคเดี๋ยวลงไปด้านล่างนะครับ จะถ่ายไปเรื่อยๆ นะครับตอนนี้ก็ดกมากเลยนะครับ ให้ดูข้างล่างครับ ให้ดูข้างล่าง แล้วก็ ขึ้นมาปึ๊บ หล่นเยอะมากเลยนะครับนี่เห็นไหม นี่ไม่ได้พ่นยาแล้วนะครับแมลงวันทองเจาะหล่นเลยฮะ หล่นเยอะมาก นี่ครับอายุ3 ปีเจออีกต้นนะครับอายุ3 ปี ฮะ ครับผมเห็นไหมฮะ ดกดีมากครับ ผิวสวยแน่นอนครับผม รับประกันนะครับผิวสวย น้ำเยอะ รสชาติหวานฉ่ำ เนาะ เปลือกบางเป็นที่ต้องการของตลาดนะครับส่วนนี้ ถ้าเก็บขายเองนะครับ น่าจะได้เยอะครับได้เยอะกว่าแน่นอนครับ ได้กำไรเยอะมากครับ แต่ เราประสบปัญหาคือหาคนงานไม่ได้เลยนะครับ ที่นี่เป็นนายตัวเองกันหมดนะครับ <laughs> แล้วคนงานก็ไม่มีนะครับมันขาดจริงๆถ้าเก็บเองก็เหนื่อยครับต้องเก็บวันเว้นวันวันเว้นวันครับเก็บวันหนึ่งแล้วก็ไปส่งที่โรงแว็กอีกวันหนึ่งนะครับเก็บวันหนึ่งไปส่งวันหนึ่งครับมันสลับไปอย่างเงี้ยครับ แล้วมันยังเก็บ ไม่ทั่วนะครับมันก็ต้อง วนกลับมาเก็บที่เดิมนะครับต้นเดิม ต้นแรกที่เราไปเก็บนะครับ เนื่องจากว่าคนงานเราน้อยนะแต่เราปลูกเยอะ ปลูก800ต้นนี้เนาะ นี่เป็นกระท่อมครับกระท่อม ดกนะครับถือว่าดก ต้นมันก็ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆเนาะ ฉะนั้น มันก็จะมี จำนวนเยอะนะครับปริมาณที่เยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับลูกที่มันติดเนี่ย การติดผลจะเยอะขึ้นเรื่อยๆ มีทางที่ตะวันตกนะครับเหลือง เหลืองขนาดนี้นะครับ แต่เขายังไม่มาเก็บนะครับ กำลังติดต่อ คนงานอยู่นะครับติดต่อคนงานที่อำเภอฝาง ส่วนนี้อยู่อำเภอปางมะผ้าครับอำเภอปางมะผ้าจังหวัดแม่ฮ่องสอน ดกมากแล้วก็สุกมากด้วยครับ แต่ปัญหาคือ ยังไม่มาเก็บเลยนะฮะ เห็นไหมฮะสุกจนหล่นนะฮะสุกจนหล่นเลย ถามว่าอร่อยไหมอร่อยมากครับอยากให้มาเที่ยวดูนะครับอยากให้มาเที่ยวชมสวนอยากให้มาชิมเองนะครับเราจะรู้ฮะ ดูฮะกิ่งโน้มขนาดนี้ฮะกิ่งโน้มขนาดนี้โน้มลงมาในที่นี่นะฮะ น่าจะ ลูกดกมากครับเห็นไหมฮะ ดกมากจริงๆครับ จะติดดินแล้วครับเนี่ย หนัก หนักนะครับหนัก น้ำหนักดี เพราะว่าน้ำมันเยอะนั่นเองนะครับถ้าน้ำมันเยอะนะ มันก็จะมีน้ำหนักดี รสชาติหวาน นะรับประกันเลยครับ อร่อยมากครับ เทียบเท่าคุณภาพส้มฝางนะครับที่นี่ส่วนนี้นะครับ เพราะว่าต้นก็เอามาจากอำเภอฝางนะครับเดิมทีเนาะแต่ต้นเหล่านี้เป็นกิ่งตอนนะครับกิ่งตอน 100% นะครับ ให้สังเกต ต้นได้เลยนะครับเนี่ยให้สังเกตต้นได้เลย สังเกตนะครับว่ามันไม่มีการต่อนะครับไม่มีการต่อเลยครับเป็นการตอนกิ่งนะครับสังเกตได้นะครับเป็นการตอนกิ่งเนาะไม่ใช่เสียบยอดนะครับไม่ใช่ครับ ถามว่าอายุยืนไหม ผมว่าอยู่ที่การดูแลรักษานะครับ หลายคนบอกว่ากิ่งตอนเนี่ยจะอยู่ไม่นานเนาะอายุไม่ยืน ไม่เป็นความจริงนะครับ เพราะว่าเราปลูกมาแล้วนะครับ ส่วนข้างบนเราทดลองมาแล้วอยู่ประมาณ20 ปีนะครับมันอยู่ ที่การดูแลรักษามากกว่านะครับในความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะผมคิดว่า มันอยู่ที่การดูแลรักษาเนาะ มัน ไม่ได้อยู่ที่กิ่งพันธุ์นะครับมันอยู่ที่การดูแลรักษาด้วยนะครับ กิ่งพันธุ์ดีมันก็จะดีด้วยนะครับ มันก็จริงอยู่นะครับถ้ากิ่งไม่ดีมันก็อาจจะอายุไม่ยืน แต่การตอนกิ่งนี้ก็ มันก็ไม่ได้ใช่ว่าอายุจะไม่ยืนนะครับ ถามว่ามีปัญหาไหมมีครับเราก็ประสบปัญหาเหมือนกันนะครับนะครับ บางต้นก็ยืนต้นตายนะครับอาจจะเป็นเพราะว่าต้นมันแก่หรือว่า ยืนต้นตายนะครับเพราะว่า เวลาฤดูฝนเนี่ยมันจะเป็นน้ำขังแถวนี้เนาะ มันเป็นน้ำขังรากเน่านะครับปัญหาที่พบก็จะมีรากเน่านะครับฤดูฝนเนี่ยต้องระวังนะครับ ต้นใหญ่นะครับ ต้นใหญ่ อย่างนี้ฮะอายุ 8 ปีนะครับต้นนี้อายุ 8 ปี เป็นทรงพุ่ม นี่เราแต่งอย่างดีนะครับ สังเกตนะครับ นี่ก็เป็นกิ่งตอนเหมือนกัน นะฮะ สังเกตว่าไม่มีรอยเสียบหรือว่าไม่มีรอยตัดต่อเลยนะครับ ของเราจะเป็นกิ่งตอน สังเกตได้ว่ามันจะมีกิ่งแยกออกมาหลายๆกิ่งนะครับ แล้วก็ คล้ายๆกับลักษณะเขากวางนะครับ พอเราตัดไปปุ๊บเนี่ยเห็นไหมฮะ เป็นทรงพุ่มแล้วก็ให้ลูกดกมากนะครับ การแต่งกิ่งแบบนี้นะครับจะมีข้อดีก็คือมีกิ่งก้านเยอะ แล้วก็ติดลูกเยอะเช่นกันครับ ส่วนตัวนี้ไม่ถึง8นะครับ ต้นเล็ก นี่ประมาณ 5 ปี 6 ปีนะครับ โดยประมาณเนาะ